ตอนที่ 349 มาถึงเจียงวาน ลุงรองพ่อรองนายกเทศมนตรีจางทุกคนขับไปก่อนผมเลยนะครับไปตามถนนสายนี้เรื่อยๆเดี๋ยวผมจะตามไปทีหลัง หลังจากออกมาจากประตูโรงงานเครื่องปรุงแล้วเจียงเสี่ยวไปก็ชี้ไปที่ถนนที่นำไปสู่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองแล้วพูดออกมา หลินต้ากัวพยักหน้าแต่ไม่ได้ถามเจียงเสี่ยวไปว่าเขาจะไปทำอะไร ในทางกลับกันรองนายกเทศมนตรีจางกลับรู้สึกไม่พอใจเจียงเสี่ยวไปคุณเป็นเจ้าของคุณก็ควรที่จะนำทางท่านผู้นำไปที่โรงงานของคุณสิทำไมถึงทิ้งกันแบบนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าสาเหตุที่เจียงเสี่ยวไปจะตามไปทีหลังคือเขาต้องไปหาพ่อครัวหลิวในโรงอาหารเพื่อให้พ่อครัวหลิวช่วยซื้อวัตถุดิบมาให้เขาทำอาหาร หลินต้ากัวบอกว่าจะไปกินอาหารเย็นที่บ้านของเขาในคืนนี้ เจียงเสี่ยวไปคิดแล้วว่าเย็นนี้จะกินอะไรดีและได้เขียนรายการวัตถุดิบที่ต้องซื้อมาแล้วเขาเอารายการของที่จะซื้อมาให้พ่อครัวหลิวเมื่อหลินต้ากัวออกมาจากโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองพ่อครัวหลิวก็คงซื้อของกลับมาพอดีเขาจะได้แวะมาเอาของที่นี่แล้วกลับไปที่เจียงวานโดยที่ไม่ต้องเสียเวลา รถของหลินต้ากัวและพรรคพวกขับออกไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า ไม่นานหลังจากที่เจียงเสี่ยวไปได้สั่งพ่อครัวหลิวเสร็จแล้วเขาก็ขับตามออกไป โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองตั้งอยู่ติดกับโรงงานเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันแต่ไม่ใช่อยู่ติดกันรั้วชนรั้ว ตอนที่เจียงเสี่ยวไปกำลังวางแผนเขาไม่เพียงแต่สร้างถนน4เลน2ทางระหว่างโรงงานเท่านั้นแต่ยังสร้างทางเท้าที่กว้างเป็นพิเศษและเกาะกลางถนนที่ปลูกหญ้าและดอกไม้ประดับไว้ แม้แต่ทางเท้าก็ยังมีการขุดเพื่อฝังท่อและสร้างระบบระบายน้ำใต้ดินสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันน้ำท่วมในช่วงฝนตกหนักเท่านั้นแต่ยัดงจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสาธารณูปโภคในอนาคตเช่นก๊าซธรรมชาติและใยแก้วนำแสงนอกจากนี้ยังเป็นการลำเลียงน้ำและไฟฟ้าผ่านใต้ดินทั้งหมดขจัดเสาไฟฟ้าที่มองเห็นได้ตามแนวถนนเหลือเพียงโคมไฟถนนเท่านั้น ต้องรู้ก่อนว่าในช่วงทศวรรษ 1980 เสาโทรศัพท์เกือบทั้งหมดยังคงทำจากไม้ส่วนเสาที่ทำจากเหล็กหรือซีเมนต์แทบไม่มีอยู่เลย ความสูงของไม้มีจำกัด ฉะนั้นระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นจึงไม่มากทำให้ในเมืองมีการติดตั้งเสาอย่างหนาแน่นซึ่งไม่เพียงสร้างอันตรายมากมายแต่ยังส่งผลต่อความสวยงามของทัศนียภาพเมืองด้วย กลุ่มคนลงจากรถเดินบนทางเท้าที่กว้างและสะอาดถนนตรงหน้าทำให้ทุกคนรู้สึกประหลาดใจอย่างมากดูเหมือนถนนจราจรที่สร้างระหว่างโรงงานทั้งสองแห่งนี้จะได้รับการออกแบบมาอย่างดีและมีการวางแผนที่ครอบคลุมยิ่งกว่าถนนในใจกลางเมืองเสียอีก หลังจากถามรายละเอียดหลินต้ากัวก็กล่าวกับรองนายกเทศมนตรีจางว่าอีเต๋อระบบท่อส่งใต้ดินที่เสี่ยวไปออกแบบน่าสนใจมาก สามารถนำรูปแบบนี้ไปใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับการฟื้นฟูเครือข่ายท่อส่งในเมืองคุณช่วยหาผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องมาเพื่อศึกษารูปแบบนี้อย่างละเอียดและส่งรายงานมาให้ฉันด้วย ได้ครับท่านผู้นำผมจะรีบดำเนินการทันที รองนายกเทศมนตรีจางรับคำสั่งทันที ในไม่ช้าทั้งกลุ่มก็มาถึงประตูโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองชิงโจว ที่นี่ไม่ต่างจากประตูของโรงงานเครื่องปรุงสักเท่าไหร่ประตูโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองชิงโจวนั้นจะแยกทางเข้าและทางออกแยกประตูสำหรับคนเดินเข้าและประตูสำหรับยานพาหนะแต่ไม่มีสำนักงานอยู่ทั้งสองด้านของประตู